สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงช่วง Funny Comment กันบ้างดีกว่า หลังจากที่เราทำอีเวนต์แบบเครียดๆมันๆเดือดๆกันไปเยอะแล้ว เรามาพักสมองกันบ้างดีกว่านะครับผมและข่าวล่าสุดที่เราได้ถามคำถามไปเนี่ยเราได้ถามไปนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นช่วงวิกฤตสุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคร้ายหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจเองก็ตามทุกๆอย่างแย่ไปหมดเลย แถมเรายังต้องกักตัวอยู่ที่บ้านด้วยนะครับผมก็เลยมีไอเดียมาถามท่านผู้ชมไปว่า หากเราเนี่ยนะครับผมต้องการจะหาตังค์ในยุคนี้ เราจะขายอะไรกันดีครับ เราถึงจะรวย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 ได้ครับผมเราจะทำไงกันดีให้เรารวยครับ ทุกคนนะครับผมก็ให้คำตอบกันมาอย่างมากมายเลยนะครับผมและในวันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าชาว Comic World เขามีวิธีรวยวิธีหาตังค์กันทางไหนกันบ้างครับผมหนึ่งเลยครับผมในวันที่เศรษฐกิจไม่ดี พี่ลองขายตูดดูสิครับเหล่าแฟนๆเนี่ยนะครับผมต่างเฝ้ารอคอยที่จะได้ลิ้มลองบั้นท้ายอันขาวเนียนของพี่ แล้วมีคนมากดไลค์แม่งตั้ง 16 คนนะครับผมคือกูรู้แล้วล่ะว่ากูพอจะหาเงินได้ แต่การจะเอาตูดเราไปแลกเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าครับผม ไม่น่าจะคุ้มนะเว้ย โอเค เราข้ามกันเลยดีกว่านะครับ คนต่อมาอันนี้ยังพอเข้าใจได้ครับผมขายไตดีกว่าครับเพราะกูไม่มีจะแดกแล้ว เราจะบอกให้นะครับผมว่าไตท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมีมูลค่ามากจริงๆนะครับจากเว็บที่เราลองศึกษากันมาดูเนี่ยเขาบอกว่าไตมนุษย์เราเนี่ยนะครับผมมีมูลค่ามากถึง4.5 ล้านเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเรานี่น่าจะพอมีกินเลยครับผมถ้าขายไตไปเนี่ยขายสักข้างเดียวก็4.5 ล้านแล้วสองข้างนี่9ล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมหากใครจะเป็นจริงๆเนี่ยก็พอจะเอาอยู่หรอวะได้อยู่ไตข้างเดียวเองแต่ปอดก็แพงเหมือนกันนะครับผมลองดูราคาดิปอดนี่ก็9ล้านเหมือนกันนะแก้วตานี่600,000ตับนี่4.5 ล้านเลือดลิตรละ 20,000 กระดูกเอ็น150,000โอ้โหเรียกได้ว่ามูลค่าตัวเรานี่เยอะเอาเรื่องนะครับผมนี่เป็นข้อมูลมาจาก Futurism นะครับเขาบอกว่าเป็นข้อมูลในปี 2017 ป่านนี้อาจจะแพงขึ้นกว่านี้แล้วก็ได้นะเว้ยต่อกันดีกว่าครับผมไม่เอาดีกว่าไม่ขายอวัยวะตัวเองแล้วขายเพื่อนครับผมจากนั้นเอาเงินที่ได้มาไปออกบวชเอ้าแล้วจะทำทำไมครับผมนอกจากนี้ยังได้ทำให้แบบเพื่อนเกลียดเราอีกเพื่อนก็ไม่มางานบวชนะครับอันนี้ไม่ work ครับไม่เอาด้วยหรอวะอันนี้ต่อกันดีกว่าคนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมดูเหมือนว่าชาว Comic World เนี่ยไม่ค่อยมี royalty กันเลยนะครับอย่าเออะไรก็แบบขายเพื่อนอย่างเดียวขายเพื่อนอย่างเดียวขายเพื่อนค่ะยุคไหนเศรษฐกิจไหนก็ขายได้ตลอดไม่ขายเอารวยขายเอามัน <laughs> เรียกได้ว่าเปิดโปงความลับกันหมดเลยนะครับผมช่วงนี้ต่อไปนะครับผมเรียกได้ว่าอ่านแล้วจะอ้วกนะครับกับนายประยุทธ์จันโอราโอ้โหชื่อมึงก็นะเขาเขียนว่าขายน้ำว้าวให้พี่หม่อนอมโอ้โหมึงเอ้ยไปข้ามเลยไม่คุยกับมึงแล้วเดี๋ยวกูติดคุก รัชนกยงยุทธนะครับ ช่วงนี้ขายข้าวแกงกะหรี่หลายๆจาน ต่อวันคิดจานละ 1,500 น่าจะขายได้ง่ายอยู่ เพราะพวกเขาชอบกินข้าวกัน ทำไมแกงกะหรี่น้องแพงจังครับ ใช่แกงหรือเปล่านั่นน่ะ คนต่อไปนี่ไอเดียสร้างสรรค์นะครับผมเขาบอกว่าในเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ให้ไปขายน้ำปั่นเนี่ยผมเพราะว่าคนน่าจะหัวร้อนจากการทำงาน จะได้ใจเย็นลง น้ำปั่นก็อาจจะ work นะ อาจจะเห็นผมขายน้ำปั่นอยู่ก็ได้อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมคนต่อมาเลยดีกว่าครับ เศรษฐกิจไม่ดีผมอยากเอาโดรนติดอาวุธไปถล่มลุงตืด ตืดตืดตืดช่องนี้ถูกปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วไอสัตว์ไม่เอาข้ามเลยข้ามเลยครับคนต่อมานะครับผมขายยาครับผมวิ่งได้ทีละหลายพันคุ้มจัดโอ้โหหมายถึงยาลดไข้หรือเปล่าครับหรือยาอะไรยาเสพติดเราไม่ยุ่งนะครับผมจากนั้นนะครับผมโจ๊กตืดนะครับผมขายนาฬิกากับเรือดำน้ำนะของมันเหลือนะครับผมอันนี้ ไม่พูดอะเดี๋ยวติดคุกอีกนะครับผมข้ามกันเลยดีกว่าครับต่อไปนะครับผมคุณแอนนะครับได้บอกว่าอยากขายอะไรก็ขายไปแต่สิ่งที่ขายต้องถูกกฎหมายและที่สำคัญคือห้ามขายชาติห้ามขายเพื่อนห้ามขายพี่น้องหรือพ่อแม่แต่สิ่งที่ขอแนะนำคือขายลุงโง่ ก็มาต้องแบบมาดีเนาะมาจบอย่างนี้คือข้ามเลยครับผมข้ามเลยครับจากนั้นนะครับผมคุณหัวเว่ยนะครับ Y9 2019 ด้วยคาดว่าใช้มือถือรุ่นนี้ครับแต่คุณเขียนอะไรมาบอกตรงๆว่ากูอ่านไม่ออกนะครับผมข้ามกันเลยครับต่อมาเลเมซิสนะครับผมได้ขายกัญชาครับในตลาดมืด dark web อะไรของมันเนี่ยเพราะมีคนตองการเยอะโอเคเราจะแปลเป็นภาษามนุษย์ให้นะครับน้องเขาอาจจะเมากัญชาอยู่นะครับผมขายกัญชาครับในตลาดมืด dark web อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะมีคนต้องการเยอะในตลาดมืด dark web เพราะมีคนต้องการเยอะโอเคกูเข้าใจแหละมึงเมากัญชาต่อกันเลยดีกว่าครับคนนี้ก็ได้ออกตามเคยนะครับผมขายหน้ากากอนามัยรีไซเคิลถึงจะเป็นการเขียนที่แย่ขนาดไหนนะครับคุณก็จะได้ออกเพราะว่าคุณตั้งรูปโปรไฟล์เป็นแบ็คพิงค์แถมเมลิซ่าด้วยนะครับผมจากนั้นนะครับคนต่อมาก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับขายผลไม้ทั้งไร่ไปดูแบ็คพิงค์นะครับผมมีความสุขดีถูกต้องเลยครับอีกหน่อยผมคงขายบ้านแล้วล่ะต่อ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 ไม่เอาแล้วแบ็คพิงค์พอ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 เดี๋ยวจะหมกมุ่นกันเกินไปนะครับผมคุณวิสัทนะครับผมไม่ต้องขายครับเดี๋ยวรัฐบาลแจกเงิน 2,000 เขาเลิกแจกกันไปแล้วครับน้องเราต้องช่วยตัวเองกันแล้วครับโอเคครับผมตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือช่วยตัวเองนะครับและหากท่านผู้ชมอยากขายอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับดูกันอันนี้แค่ขำๆนะครับผมอย่าเอาไปคิดมากอย่าเอาไปดราม่ากันนะครับขำๆเอาเป็นแบบความฮาชั่วข้ามคืนเฉยๆแล้วก็คำถามครั้งต่อไปนะครับผมหากใครอยากร่วมสนุกก็พิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยเราจะถามกันไว้ว่าถ้าเราต้องอยู่บ้านนาน1เดือนเนี่ยนะครับผมแบบอยู่เนี่ยปิดตัวเองเนี่ยนะครับผมตามไวรัสโควิดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจะมีอะไรทำบ้างนะครับผมนอกจากเล่นคอมลองหากิจกรรมสร้างสรรค์มาเขียนกันนะครับผมไม่เอาสร้างสรรค์แบบ18บวกนะเอาสร้างสรรค์แบบสร้างสรรค์จริงๆลองเขียนกันมาได้เลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ